ก็สวัสดีกันด้วย ก็มาอยู่กับรายการ Copter4310 Channel อีกแล้ว ก็คลิปนี้จะมาอยู่ในวันนี้ก็คลิปนี้ก็จะมาสอนใช้โปรแกรมนี้ อันนี้ทำเองนะเนี่ย ทำเองกับมือเลยนี่ พัฒนาโดยนะอย่างแรกเราก็ไปดูที่การพัฒนา Minecraft Story Mode ถ้ามีสอนไหนทางเราจะปล่อยให้ทุกท่าน Download ตัวใหม่ล่าสุด ขอขอบคุณ Minecraft เอ้ยไม่ใช่ Microsoft Visual Studio 2015 Enterprise เพื่อการทำโปรแกรมนี้พัฒนาโดยทำเองจะกับมือเลย แล้วก็มาหน้าตานี้พอเปิดมาก็จะเจอหน้าตานี้อยู่ในหมวดเครื่องมือก็ดูสเปคของเกมนี้ก็กดไปสเปคอย่างต่ำแปลไทยโดยจริงๆมันเป็นภาษาอังกฤษผมแปลเองนั่นแหละนะแล้วก็ระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows XP Service Pack 3 หรือใหม่กว่า CPU หน่วยประมวลผล Intel Core 2 Duo 2 GHz หรือใหม่กว่า RAM 3 GB กราฟิกจอ ATI หรือ NVIDIA Card W ทับแรมนะมันก็ต้องขึ้นไปผมเล่นได้เร็วมากเลย DirectX 9.0 ขึ้นไป แล้วก็0ฮาร์ดดิสก์ว่างมากกว่า3 กิก sound card ก็ไปลง DirectX 9.0 C device Addition Notes ตรงนี้ก็ขออภัยด้วยที่แปลผิด ข้อความที่ติดมาไม่แนะนำให้ใช้การ์ดจอของ Intel แปลไทยโดย แล้วก็มาดูปุ่มถัดไป Download เกม Minecraft Story Mode ต้องแน่ใจว่าเครื่องคุณเล่นได้แล้วนะถึงจะโหลดได้ แล้วก็ต้องให้เราอ่านก่อน ตัวเกมที่โหลดเป็นของปลอมทางเราได้เล่นจนจบแล้วยังไม่พบปัญหาใดๆทั้งสิ้น พอท่านติดตั้ง episode 1เรียบร้อยท่านต้องลง crack วิธีก๊อปวิธีก็คือก๊อปไฟล์ในโฟลเดอร์ crack ไปใส่ในโฟลเดอร์ที่ท่านติดตั้ง episode 1ไว้สำหรับ episode 2ตอนเปิดตัวติดตั้งให้ติ๊ก copy contents of code X directory to install directory เพื่อทำการ crack ของตัวมันเองไปเลย ถ้าไม่เข้าใจก็คือ แต่ว่ามันจะแขนให้เลย 3 ตอนติดตั้ง episode 1พอเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกด finish ให้ติ๊กทั้ง 3 อย่าง ไปเลยแล้วถ้าติดตั้งตามขั้นตอนเลย ถ้ามันขึ้นให้เลือก repair หรือ remove ให้ถ้าเลือกไป repair ไป เพราะว่าบางทีมันอาจจะเสียเปลี่ยนแบบว่าของเก่าก็ได้ เพราะว่ารหัสผ่านการแตกไฟล์ episode 1ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวจะมีบอกอีกรอบหนึ่งขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง Copter43 ด้วยอย่างสูงด้วยนะครับ ขอขอบคุณ oceanofgame.com และ jokergamethailand.com ที่แบ่งปันเกมดีๆอย่างนี้ กด Download ต่อไป ก็มี2 episode ให้เลือก ก็741 เมก ก็1จุด ก็เนี่ย ตัวอัดไฟล์ ISO ที่ทางเราเลือกมาได้แล้วก็ Magic Disk Power ISO Demon to Light หรือว่าถ้าใครใช้ Windows 8 ก็ ไฟล์ ISO นี่ ถ้าคนใช้ Windows 8 แล้วมันก็จะ กดดับเบิลคลิกมันจะเปิด แล้วมันจะเปิดให้เองเลย ไม่ต้องห่วงสำหรับคนที่ใช้ Windows อื่นต่ำกว่า Windows 10 ก็ต้องโหลดมา แล้วก็เลือก episode 1 บทเก็บรหัสผ่านไว้สำหรับแตกไฟล์ ก็มานี่ PC Game อ๋อแป๊บหนึ่ง IE เด้ง Internet Explorer เด้ง แล้วมันก็จะขึ้นให้เรา Download เอ๊ะ มันยังไม่ขึ้นเลยให้ Download แล้วเราก็ episode 2 episode 2นี่ต้อง เอ้ย episode 2นี่ต้อง episode 2นี่ต้อง กดเข้าไปใช่ไหม แล้วก็ รอมันเข้าเว็บที่ให้มา ก็รอมันโหลด ก็รอนานหน่อย เราก็มาดูของ episode 1กันก่อน อ้าว บางทีมันอาจจะค้างแบบนี้ก็ได้ ถ้ามันค้างแบบนี้ก็ต้องไปกดที่ taskbar คลิกขวาที่ taskbar Task Manager แล้วหา Minecraft Story Mode Tools เป็นรูปไขควงสีฟ้า กด คลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด End Tag โอเค มันก็จะหายไปแล้ว แล้วเราก็ไปเปิดใหม่ หน้าเว็บก็มาและเริ่มมาแล้ว อันนี้มันยังโหลดไม่เสร็จ รอให้มันโหลดไปก่อน หรือไปต่ำก็มาดูกันได้ เนี่ย ของ episode แรกก็ ขอดาวน์โหลดจาก One to Up One to Up ก็เว็บส่วนใหญ่เขาใช้กัน โอ้โห ลายนี้เด้งอยู่นั่นแหละ แล้วพอเรามาหน้านี้ทำไมมันโหลดช้าจัง มันก็เป็นเงี้ยแหละ เว็บนี้มันก็ชอบช้าแบบนี้อยู่แล้ว เราก็เลื่อนลงไป แล้วก็มา นี่ไงผมแปลมาจากไอ้นี่ให้ มันโหลดช้าเนาะ โหลดช้าจังเลย เราไปเปิดที่ Firefox กันก่อน ลองไปเปิดที่ Firefox IE มันอาจจะกาก ปิดไป ปิดไป มาแล้ว ถ้าเราปิดใหม่มันก็จะให้เรารอ 13 วิเหมือนเดิม มันโหลดนานจัง หมายถึงเว็บ ถ้าเรากดนี่ ติ๊กไว้แล้วแต่ยังไม่กดดาวน์โหลดต่อไป มากดใหม่ก็ต้องรอเพราะว่า มันโหลด มันไม่มาเลยอะ มันไม่มาเลย ก็ให้กด Download แล้วก็มันจะพาไปเว็บหนึ่งแล้วก็เว็บ Download นั่นแหละ แล้วก็คลิก มันจะมีปุ่มให้ Download ใช่ไหม แล้วก็รอไปเรื่อยๆจนกว่าไฟล์มันจะเด้งขึ้นมา เท่านั้นแหละ แล้วก็จะได้ Minecraft Story Mode ของปลอม มาเล่นแบบฟรีๆกันแล้วนะครับ ก็ได้เล่นแล้วตั้ง2 episode ก็สนุกอยู่นะสำหรับใครที่เห็นแล้วเห็นคนอื่นแล้วอยากเล่น ก็มันสนุกมากเลย ก็สำหรับคลิปก็ลาไปก่อน ลาบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดปุ่มไลค์และปุ่ม Subscribe ให้ช่องCopter4310 Channel ด้วย บ๊ายบาย